อันนี้คือบ้านคนสีเขียวๆเนี่ย เป็นเส้นเป็นเส้นนะมีบ้านคนแล้วก็ อันนี้เขาก็จะเป็นโซน หาของป่า ตัดไม้ ปลูกป่า เออ อุ้ยชอบอ่ะ ชอบการแบบว่าใช้ชีวิตอ่ะ นี่พวกพวกคุณเป็นกลุ่มแรกเลยนะที่ อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ โอ้โห นี่ นี่ ยังก็คิดมาแล้ว หมู่บ้านของเรา เฮ้ย มันแอบสวยนะทุกคน เดี๋ยวฉันคิดไปเอง นี่ บ้านเริ่มงอก บ้านเริ่มงอก โอเค เราไปกันต่อดีกว่า ตื่นเต้น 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 ฉันต้องทำอะไรต่อ อันนี้เป็นโรงตัดหิน เอ้า โรงตัดหิน มีหินทั้งหมด <laughs> กูถามจริง เนี่ยนะ <laughs> มันจะพอใช่ไหมเนี่ย โอ้ นี่สินะ นี่สินะ ผลของการกระทำที่ไม่เลือก เอ่อ แผนที่ดีๆอ่ะ My God โอ้ย มันจะได้ไหม ได้แหละ เดี๋ยวเราเอาลงตัด ตัด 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 ตัดหินไว้นี่แล้วกัน ชึบ โอเค หันหน้ามาทางนี้ ชึบ สร้าง โอเค กูต้องโซนอยู่ไหมหินมีแค่นี้ ถามจริง รอช่างก่อสร้าง เอ้ย คุณเซนดิน่า เซน ใช่ไหม ฉันจำชื่อเขาได้ เซนดิน่า นี่ ไปสร้างโรงตัดหินให้เราเดี๋ยวนี้ โอเค ตอนนี้เงินเรา อืม หลังจากที่สร้างทั้งหลายทั้งแหล่ไปเรา เหลือเหรียญประมาณ สี่ร้อยสิบ เหรียญ แล้วก็ตอนนี้เบอร์รี่เราเก็บได้ประมาณ เอิ่ม ยี่สิบห้า ผ้าขนสัตว์ ยี่สิบ ไม้ ห้าสิบแปด และหินศูนย์ เพราะว่าหินเพิ่งสร้าง ยังไม่ได้ ตัดหิน ก็วัสดุเครื่องมือทั้งหมด สามสิบหก ความสุขของชาวบ้านมีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> ทำได้ดี ทำได้ดี ประชากรมีทั้งหมด สิบ คน โอเค คนปลูกป่า ช่างก่อสร้าง ช่างตัดไม้ ช่างตัดไม้ ช่างก่อสร้าง คนหาของป่า จริงๆอยากตั้งชื่ออะ ให้คนในหมู่บ้านจัง เราจะได้จำง่ายกว่านี้ แต่ว่าแบบว่า ยังไม่มีไอเดียในการตั้งชื่อนะทุกคน มันเป็นว่าเราจะพยายามทำให้ทั้งสิบคนในนี้มีความสุขมากที่สุด นะเจ๊ะทุกคน เอาล่ะ เซนดีน่าใช่ไหม